สวัสดีครับผม วิถีบ้านเฮาครับ เช้าๆ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ มื้อนี้แดดขึ้นแต่เช้า มาอัปเดตไร่รัตนพิบูลครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ยืนต้น ยางนา ดู่ ไม้แดง มันมะค่า ฝั่งนี้เป็นพวก มีผลกับสีดา นี่ ยุงสูงกว่าหัว 1 ปี 2 ปีแล้วครับ มาอัปเดตครับ วิถีบ้านเฮา เป็นถั่วแปบครับ แปบบ้านเฮา นี่เป็นถั่วพูครับ พู พูมันขึ้นในต้นแคเลยครับ พูครับ เป็นมันหาที่ ไผ่ครับ บรรยากาศครับ เป็นทุเรียนครับ เป็นข่าตะไคร้ นี่ครับ ข่าตะไคร้ มะกรูด อันนี้ก็จะเป็นไผ่ครับ ทิวไผ่ ต้นแคครับ มันหาที่ หาไปครับ มันหวานญี่ปุ่นครับนี่ สีม่วงกับสีส้มครับ อยู่ไร่รัตนพิบูล นี่เป็นต้นมอนมะลิครับ งามพูนครับ หมามุ้ยอินเดียครับพี่น้อง หมามุ้ยอินเดีย นี่ครับ หมามุ้ยอินเดีย ครับผม นี่เป็นกะเพราโหระพาครับ ต้นกล้วย กล้วยก็เริ่มงามแล้วครับ ต้นกล้วย พริก นี่เป็นแปลงเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาครับ นี่เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ นี่นาข้าวครับ นี่เป็นตะไคร้ครับ ข้างๆ มาอัปเดตครับ อยู่ไร่รัตนพิบูลครับ พี่น้อง ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับนี่ ฝนก็รินๆ แดดออกแต่ฝนริน บัดเมฆหลายๆ ฝนบ่ตก งึด นี่ครับ บรรยากาศ นี่เป็นคางบวบครับ บว นี่เป็นบักพร้าวครับ พร้าวน้ำหอม นี่ครับ เริ่มงามแล้วครับพี่น้อง ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ ฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นไม้ยืนต้น ไม้สักนะครับ ปลูกแซมกับถั่วพู ไม้สักยางนา พี่น้อง ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ พามาอัปเดต อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับผม นี่ครับ จะเป็นสักนี่ สักยางนา เห็นไหมครับ รับไป สักยางนา ประดู่ พะยูง มะค่า สลับกันไป สุดพู้นนะครับ นี่พามาอัปเดต นี่จะเป็นฝั่งนี้เป็นสะเดาครับ สะเดาสมอ บรรยากาศอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับผม